ครับคราวนี้จะมาทดสอบนะครับลำโพงซุปเปอร์เบสนะครับมาจากญี่ปุ่นอีกคู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงสามทางสี่ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ AIWA นะครับ AIWA SX-NR เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับหกโอห์มแปดสิบวัตต์นะครับ ข้างละนะครับ ตัวนี้กำลังขับสูงนะครับ ดอกเบสนะครับ ดอกเบสขนาด หก นิ้วนะครับกรวยกระดาษขอบผ้าอาบน้ำยานะครับ สีแดงนะครับ ขอบผ้าอาบน้ำยาสีแดงนะครับ เสียงกลางนะครับ ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ กรวยกระดาษเหมือนกันนะครับ เสียงแหลมมีสองดอกนะครับ ดอกละหนึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้เสียงแหลมสองดอก เสียงกลางหนึ่งดอก แล้วก็เสียงเบสหนึ่งดอกนะครับ รูระบายอากาศสองรูนะครับ ด้านละสองรูนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็โอเคอยู่นะครับ ด้านหลังก็สวยอยู่นะครับ ตู้ไม่บวมนะครับ ตู้ไม่บวมไม่ผุนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงดีนะครับ ตามแบบฉบับ AIWA นะครับ เบสหนักแน่นนะครับ แหลม สดใสสะใจนะครับ เหมาะมากกับเพลงลูกทุ่งร้องคาราโอเกะต่างๆนะครับ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงสบายครับคู่นี้นะครับ คู่เล็กๆ แต่ว่าเสียงดีนะครับซุปเปอร์เบสเลยนะครับ ตัวนี้เบส reflex นะครับ ตู้นะครับสูง สามสิบสองจุดห้าเซนติเมตรกว้าง ยี่สิบห้า ลึก ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงดีครับ เสียงดีนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูเลยนะครับ ลองฟังเสียงดูเลย AIWA นี่ใครชอบเบสนี่ก็โอเคเลยครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับ
พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่เคยเติม รักใครให้ใจเพิ่มเลย ยังหัวใจเก่ายังคอยเฝ้า รักดังเคยใจมันอยู่เฉยเฉย มันเบรกเหมือนเอ็กซเรย์ พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่ เคยเสริม เพิ่มใจของใครปนเป ในใจ ของพี่เธอยังเป็นที่รักโอเค ไม่เคยเปลี่ยนเวียนรักหันเห ทายเทไปให้ใคร ใจพี่ซื่อๆมันก็ยัง ซื่อเหมือนเก่า อยากรู้หัวใจของเจ้า ยังซื่อเหมือนพี่บ้างไหม เขาว่าผู้หญิง ใกล้ความหวานไม่นานเปลี่ยนใจ ถ้าเธอเป็นอย่างนั้นไป คงมีใครสักคนโชคดี พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักที ยังใช้หน้าเก่าหัวใจเรานั้นยังดี พี่คอยเก็บรักษาเช่น นี้ กี่ปีก็จะไม่ลืม พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่ เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักที ยังใช้หน้า เก่าหัวใจเรานั้นยังดี พี่คอยเก็บรักษาเช่น นี้ กี่ปีก็จะไม่ ลืม
เสียงดีครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เบสดีมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ